สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC Mobile ทุกท่านก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ห่างหายไปนานหลังจากสัปดาห์ที่ สามเขาก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่างนะ แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะที่จะเข้าในสัปดาห์ที่ สี่ ครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ สี่ เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรม two year anniversary นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีคาดการณ์ว่าอย่างไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะเน้นๆหลักๆเป็นของคุณมาดริดลิสต้านะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ผมเชื่อมาตลอดนะครับ มาดูกันเลย base player ก่อนนะครับ เพื่อนๆก่อนที่จะไปนักเตะตำนานนะ ก็นักเตะที่จะเข้าเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเบนไวท์ร้อยสิบครับ บาเด้ร้อยสิบแรมซี่ร้อยสิบคิมิเนสร้อยสิบแล้วก็อามัดเดียโลร้อยสิบเอ็ดเอเซ่ร้อยสิบเอ็ดแล้วก็ชาวเฟลิกร้อยสิบเอ็ดครับ ก็แค่ list แรกในใจผมก็เต้นตุบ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 เออแต่คนอื่นก็เฉยๆอะ <laughs> ของผมนี่ต้องนักเตะนอนเท่านั้นนะครับ ก็ได้เปลี่ยนทิมเบอร์สักทีทิมเบอร์ผมแม่งร้อยหกมานานแล้ว มาอย่าเสียเวลาไปดูกันต่อที่เอ่อนักเตะช็อตหน้าถัดมานะครับ ของคุณมาดริลิสต้าเหมือนเดิมนะ เขาบอกว่านักเตะที่จะเข้าเนี่ยจะเป็นคูดูสครับร้อยสิบเอ็ดมาเซอุสคุนย่าร้อยสิบเอ็ดอ่าซูบีเมนดี้ร้อยสิบสองเบแมร้อยสิบสองอีซักร้อยสิบสองนะครับโหนี่สองเท้ากลับมาแล้วนะมุลเลอร์ร้อยสิบสองนะครับ แล้วก็แรชฟอร์ดนี่เคยมีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้แรชฟอร์ดมานะครับ ก็หวังว่าจะมาตามนี้นะครับ มาคัสแรชฟอร์ดร้อยสิบสองนะครับ ก็เฮ้ยน่าเล่นนะ เออมีซูบี้อีก คุณย่าก็น่าเล่นนะ อีซักเนี่ยผมว่าน่าจะเจอเยอะนะครับ คนน่าจะใช้เยอะมากนะ มาต่อมาครับ นักเตะในชุดของนักเตะที่ stat ร้อยสิบสามนะเพื่อนๆ จะเป็นลาฟินยาครับร้อยสิบสามจิลเบโตซิลวาร้อยสิบสามนี่จิลเบโตซิลวาเขาก็คือมันมีชื่อจิลเบโตซิลวาเนี่ยหลุดมาตั้งแต่เออตอนสัปดาห์ที่สามนะครับ แต่ว่าพอเปิดมาสัปดาห์ที่สามจริงเนี่ยจิลเบโตไม่มาด้วยนะเขาก็เลยทำคลิปแบบทำรูปหากันว่าเอ้ยจิลเบโตซิลวาแม่งหายไปไหนวะเออ where is จิลเบโตซิลวานะครับก็เขาก็เลยผมคิดว่าเนี่ยเขาก็เลยเอาเข้ามาไว้ในสัปดาห์ที่สี่ซึ่งก็มีมูลสูงเหมือนกันว่าจิลเบโตซิลวาเนี่ยจะมาในสัปดาห์ที่สี่นะครับ ซึ่งถ้าแม่งมาจริงนะโอ้โหผมที่ทำ full อาร์เซนอลเนี่ยคือตัวนอนผมแม่งอ่ะแม่งมีเวียร่าแต่เวียร่ามา ซี เอ็ม เนอะแต่ว่าเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันยืนกลางรับดีนะครับเวียร่าเปอร์ตีเมื่อกี้มีซูบีเมนดี้อีกแล้วนี่จะมีจิลเบโตซิลวาอีกโอ้โหสี่ตัวได้มั้งเนี่ยเพื่อนเออช่างมันข้ามไปกูตัวครับคนต่อมาเนี่ยคือคนคือ อี เอ ถ้าเกิดมาจริงถือว่าฟังคำเรียกร้องของคนเล่นนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยบ่นมากว่าอยากให้กูตัวมานะ กูตัวนี่คือเหนียวอะโคตรเหนียวอะเออ มีกูตัวมาก็เพิ่มประตู เทพๆไปได้อีกหนึ่งคนนะครับ ต่อมาจะเป็นแบ็กซ้ายอย่างมาเซโลครับ ร้อยสิบสาม นะ เออ ก็เก่งอยู่แล้ว แบ็กซ้ายตัวเดียวในเกมที่ ห้า ดาว เออ โคตรโหด แล้วก็คนสุดท้ายครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรอแล้วก็คาดหวังมากที่สุดนะ ก็คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับ ถึงแม้ว่ากูลิตแบบที่เพื่อนๆหลายคนอยากให้มาเนี่ยจะไม่ได้มาแต่ว่า ก็มาลุ้นกับ อาร์ ไนน์ แล้วกัน เพราะว่านี่ก็เป็นกิจกรรมใหญ่นะ ฉลอง สอง ปีของเกมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเหมาะสมไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าในบัลลงดอร์ที่ควรจะมีทั้งกูลิตและโรนัลโดก็ไม่มีนะครับ กิจเนี้ยแหละ ผมว่าต้องกิจเนี้ยแหละว่ะ คืออย่างกิจใหญ่อย่าง ที เอส เนี่ย มันก็มีทั้ง อาร์ ไนน์ แล้วก็ กูลิตนะ เออ อันนี้ก็กิจใหญ่เหมือนกันนะ ฉลองครบรอบเกมเนี่ย ผมว่าต้องมาว่ะ เพื่อนๆ เออ โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับ ก็เดี๋ยวรอรอดูกัน เห็นมีภาพหลุดบอกว่าแต้มแรก พันห้าร้อย นะ เออ วิ่งเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ย เออ ก็ฟังหูไว้หูกันนะครับเพื่อนๆ มา มาดู list ต่อไปครับ เป็นของคุณมาเซน เอฟ ซี นะ ผมเชื่อว่าก็เอารูปมาจาก เอ่อ มาดริดิสต้าแหละนะ แล้วก็แค่เปลี่ยนโรนัลโดนะครับ เออ ก็เหมือนเดิมเหมือนกัน จิลเบโตซิลวา กูตัวโรนัลโด เออ นักเตะ base player ก็เหมือนกันนะ เออ ผมเอามาทำไมวันนี้รูปแม่งซ้ำนี่หว่า เออ แต่ว่า เออ คุณมา คุณมาเซน เอฟ ซี ก็ตามตามคุณมาดริดิสต้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้ย ไอ้ลายที่สองนี่กูเอามาทำไมกูไม่เช็คก่อนวะ แม่งรูปเหมือนกันเดสเลยนี่หว่า ผมเอามาเพราะผมตกใจเบนไว้นะเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ แต่ว่าที่เห็นที่ตามที่ดูดูรูปมาเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะครับ หลายๆคนก็จะตามคุณมาดริดิสต้าเหมือนกันนะเพื่อนๆ เออ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อน เดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าวันพฤหัสเนี่ยใครจะมา ซึ่งวันพุธเนี่ยตัวเกมน่าจะ spoil แล้วนะผมคิดว่านะ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ก็ขอให้ คนที่เพื่อนๆหวังมากันนะครับ ส่วนผม ตัวนอนเยอะๆพอ นี่ขนาดเยอะๆนะ ผมยังไม่มีปัญญาจะแลกเลยเนี่ย รอ รอให้มันลุ้นไอ้กด สองพัน exchange เอ้ย extra extra point อ่ะ extra time point อ่ะ ขอให้ได้บ้างเหอะไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มอะเพื่อนๆ เออ ประมาณนี้ครับ ไม่พูดมากไม่เสียเวลาแล้ว ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ